ครับ
องค์กรชุมชนโครงการ
ครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่งานสมาคมสตรีไทยสากลนะครับ
จังหวัดนครราชสีมา
อยู่ในงาน
สาขา
ฉลองตราสัญลักษณ์พระแม่ธรณีนะครับแล้วก็
สตรีผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมดีเด่นค่ะ
เป็นเรียกว่าเป็นงานครบรอบของสมาคมสตรีไทยในปีที่ห้านะครับ วันนี้ก็มีทั้งดาราศิลปินเซเลบริตี้นะครับ ซี อี โอ ผู้นำสังคมผู้นำสตรีต่างๆนะครับ แล้วก็มีกลุ่มวัฒนธรรมต่างๆ วันนี้ผมอยู่กับกลุ่มวัฒนธรรมจากสมุทรปราการครับ
จ้ะ ตอนนี้สมุทรปราการนะคะก็จะมีงานสงกรานต์นะคะ ก็เชิญชวนนะคะไปเที่ยวงานสงกรานต์
ยังไม่จบสงกรานต์อีกเหรอครับ
ยังไหมค่ะเพราะว่าอ่าวันที่
มีเมื่อไหร่ครับ
ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด นะคะ
อ๋อครับ
จะมีแห่หงส์จุลขาบแล้วขบวนแห่
เป็นพฤษภาหรือเมษาครับพี่
เมษาค่ะ
สงสัย
เร็วๆนี้นะคะก็ในนามของเครือข่ายสภาวัฒนธรรม
ครับผม
แล้วก็จะมีตัวแทนของท่าน
แสดงความยินดีกับคุณภาวินีโตอาจครับ
วัฒนธรรมผู้แทนมานะคะ กรม
ครับผม
สาขาผู้สร้างสรรค์นาฏศิลป์ไทยดี
ส่งเสริมธรรมนะคะก็ มา
ครับ
เด่นครับแสดงความยินดีด้วยครับ
เป็นเกียรติในงาน นะคะ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเนาะกับอ่ามหามงคลฟิล์มนะคะ
ครับ
ร่วมกับเครือข่ายสภาวัฒนธรรมกับชุมชนและชาวบ้านวิถีชีวิตชุมชนชาวบ้านซึ่งเชื่อมโยงกันนะคะ ก็อ่าทางมหามงคลฟิล์มเนี่ยก็ได้นำวิถีชีวิตรากเหง้า
ลำดับถัดไปครับแสดงความยินดีกับคุณลำ
เอามาถ่ายละครแล้วก็
พระวิมาพวงสิริครับ
ใน เอ่อในหมู่บ้านในชุมชน
เรียกเรียกว่า
สาขานัก
นะคะ
สมุทรปราการเนี่ยเป็น location ที่ดีของทางละครเราเพราะละครเราเนี่ยเป็น
พยากรณ์ไพ่ยิปซีดีเด่นครับ
ค่ะ
เรียกว่าสอนคนให้คนดี แล้วก็เป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมด้านซอฟต์พาวเวอร์ด้วยครับ
ครับผม
ก็มีสถานที่เนาะที่เป็นสถานโบราณนะคะ
ลำดับถัดไป
ใช่ครับ
ที่
ครับ
ครับ
มีวัตถุโบราณแล้วก็
แสดงความยินดีกับอาจารย์เก๋เก๋สายเสก
ที่เอ่อเป็นประวัติศาสตร์ไทยนะคะ
สาขา
ก็
เจ้าพิธีกรรมดีเด่นครับ
ก็ยังไงก็เรียนเชิญที่สมุทรปราการครั้งต่อๆไปสำหรับการเที่ยวกิจกรรมด้านวัฒนธรรมนะครับขอบคุณคร
ค่ะ
ครับ
ขอบคุ
ับ
ผมขอบคุณครับ
ณค่ะ ขอบคุณค่ะ